สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนมาถามอาการลูกซ้ายหลาก่อน เป็นจั่งใดเมื่อคืนกะลา
สาวโนด
เป็นหยัง
ไปล่มคุบอันอีหยังมาบูหัวหน้าผากดำปีปีอยู่
ไปล้มปุ๊บหยังมา
ว่ามันมี มันมีเนี่ย ปวดฉี่
เอาสัว แป๊บหนึ่งเด้อค่ะลืมเงิน
ไม่ได้เดินไปให้เพราะว่าเมา ไปโหลดเอาไปโหลด มาหาไทยอย่างอีกแล้วนี่
ถ่ายคลิปลง YouTube
ถ้าติดฉันเด้อฉันแจ้งพรบคอมเด้อแบบนี้
ไม่ติดหรอกเพราะว่า ถ่ายมันก็เป็นชัตเตอร์ เออ
วันนี้น้อง
อะไรอันนี้ยิ้มอะไรอะไรนะ
สลับกันป่วย
เออเมื่อวานมานากัดว่าไงนะ ลบทางเนี่ยน่ะ
ตอนนั้นมานะบอกว่ายังไหวอยู่
เออ
ไม่ลา
เออ
แต่ว่าวันนี้ตาย
ตุยเหรอ
ตุยแรงมาก น้องเทแรงมาก
เทเหรอนายบอกฉันว่าไหว
ก็ไหวแค่ ลองคอนเสิร์ต
เอาคอนเสิร์ตขึ้นอยู่แต่ว่าลำเลียงบ่ได้ขึ้น
รักษางานดี
มันขายอีหยังอยู่นั่นนะ มันน่าขายอีหยังซื้อซอยเนี่ย
ฮะ
ขายอีหยังเป็นซื้อซอยนี่ หาคนมาซื้อซอยกัน
จักหอมยังเนาะ บ่เมื่อยบอกหอบแต่ละมือ
เหนื่อย
อัปเดตอาการค่ะตอนนี้อาการเป็นไงคะ
ปวดหัว
เออคุณหมอไปใส่วะ หมอต้นน้ำ ตอนนี้อาการเป็นไงคะ
เจ็บตาเจ็บ
เอาหน่ะ
เจ็บบุกตาเนี่ย
แสดงว่าปวดหัวหมอมาเลยเจ็บตา เออ พักผ่อนไปหาพักผ่อนได้แล้ว
ช่วงนี้เศร้า
นั่นแหละบ่จักรับจักนอนอุ้ยมันเมิดโพดอุ้ยบ่ได้ เออมันเมิดอุ้ยเอาหนึ่งมันเมิดขอโทษหลายๆมันหย่อนแสง กรุณานอนด้วยค่ะ
นอนเบิดคืนแล้ว เวลากันนานๆมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้เวลานาน
เป็นอย่าง
รู้สึก
วันนั้นได้หลับแป๊บเดียวคุณหมอ มาประเมินดู มาประเมินอันอาการคนไข้ดู
คนไข้น่าจะโดนของ เพราะว่าหน้าเริ่มงำแล้วอุ้ยตัวร้อนมากเลยนะนี่
ทำไม เอ้า
ตัวร้อนมากครับ ตัวร้อนอยู่
ใครทำของให้น้องอ่ะ
อะไรนะครับ
น้องไปรำศรีสะเกษบ่อยเหรอน้องเลยโดนของ
โดนของดำแล้ว
เอ้า <laughs> ไม่อันนี้ไม่ใช่โดนของดำอันนี้ดำอยู่แล้ว
อันนี้ดำ แรงกว่า แรงกว่า
วันนี้ไหวไหมคะจะไหวไหมคะ
ต้องรออัปเดตอาการตอนเย็น
ต้องไหวเพราะว่า
หมอมาดูคนไข้สิคนไข้ป่วย
ว่าไงคะ
ในคำคิงเนาะ
คุณหมอขึ้นดังแดนเถอะ โอ้ย
<coughs> อุ้ยเป็นไรอ่ะ
ตัวร้อน
ห่อนอีหลี
เอาคือลำ
ห้องตัวห่อนอีหลี
<laughs>
ตลอดที่เตะ
ตลอด
ประหลอดวัดไข่บ่
มาวัดอุณหภูมิร่างกาย
วัดแบบไหนวัดแบบแย่ลงไปในคอ
ช่วงนี้ก็เอาปลอกคุณหมอเสียแล้ว
โอ้ยอุปกรณ์คุณหมอขึ้นหลายแค่
กา มีหมอนน้ำตาล
<laughs> เอา
อะไร
บ่แม่นหมอนด้วยน่ะ
โห ตกน้ำกับบ่จม
<laughs> อ่ะ
อัน อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้องค่ะ ก็ต้อง รักษาสุขภาพนิดนึง
<coughs> บุญผู้หนึ่งกัดผล
อะไรอ่ะ
ไว้คุณหมอได้จริงๆว่าเป็นพันลง
น้องกึมกับผลตื่นไปบุ
แท้จริงแล้ว
ไปหาอาบน้ำไปหานอนพักผ่อน
ใช่ ก็คือ
หน้าเวทีแล้วก็กวาดขยะเหมือนเดิมวันนี้เป็นทีมแดนหญิงนะครับทีมแดนชายครบไปแล้ว1 week ทีมแดนชายทีมหนึ่งครบไปแล้ว1 week แล้วก็วันนี้เป็นทีมแดนหญิงนะครับกวาดขยะ
ผู้มาขึ้นมาแต่ว่า เอามาแซงไม่ได้5 บาท เว้ยเว้ยปันตลอดเป็นหรอ
เชิด
ไปรถ เราทุกคนไปรถกันเถอะ
โอ้ยอันนี้ต้องขับรถไกล350 โลอ่ะ นี่ค่ะนี่เป็นแดนหญิงกวาดนะคะวันนี้ใต้เวทีก็กวาดแล้วนะคะเก็บเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศหลังเลิกงานค่ะ ไปค่ะรีบกวาดค่ะไม่ได้สวยเลย จะมาแอบสวยทำไม งานแคบอยู่เด้มื่อนี่นี่มองนี่ก็เป็นซาได้นี่เลิกบักคัก นี่ซาเลิกบักคัก ลงสตอรี่ดีดี ไปค่ะเราก็จะไปเดินทางกันต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะออกเดินทางแล้วครับแต่ว่าจะไปอาบน้ำก่อนค่ะค่อยเดินทางจะได้สดชื่น ท่านมาอาบน้ำกะ มันเสียน เงาค่ะ นี่ค่ะใต้เวทีก็เก็บของเสร็จแล้วนะคะขยะไม่มีค่ะวันนี้ เรียบร้อยใต้เวที เออว่าไปล่มครบอันล่มครบอย่างมา น่ะคือแหละเออว่า
ฮะ โอ้ อันไอตัง มันนี่ว่าสิไปแต้มไม่ไอตังเลยไหลหน้าผากให้
ใช่
มันเลยแหล่เอ็นเอ็นอยู่ขอจักไอจังให้ไปทั่ว
<laughs> น้องแบมน้องชูใจนะคะ เชียร์ค่ะยกลังเยอะ สะอ่อนบัญชีสาวเนาะ สาวบัญชีเนาะน่ะเนาะเสือสมๆ <laughs>
มันเสียมาไล่ย้อนคืนเหรอนะ
เออ
ให้ตามเลยเหรอ
ขยะใต้เบาะ อันนู้คิดเดิน หนูไม่ได้ไล่บอกมา
สองสาวดาวยั่วค่ะ
แม่ลูกผูกผิด
แม่ลูกผูกจิตค่ะ
มาแล้ว ปลาลูกฟองแจกพี่แบมพี่น้อง อะไรข้างหลังนั่นฝรั่งน้อยใช่ไหม เอ๊ะแม่ปีมีคนเอิญหนูฝรั่งหน่อยตามแม่ปีน้ำบ่ หนูเป็น
เมื่อคืนน้อง
เป็นว่า
ฟิล์มกับบริสุทธิ์เลยนะคะตั้งคอนเสิร์ตของ ช่วงลำเพราะว่าน้องก็บ่สบายนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันแล้ว
กูแค่นั้นแล้วยี่บ่ไปขี่อยู่
ปิดคลิปให้แน่
อาจารย์ไปหาพ่อไหมคะ
<laughs> ว่าไหวมันวะ <laughs> อันนี้ก็ลดลังแล้วนะคะเตรียมจะขึ้นลังแล้ว ลดลังเราจะเป็นชั้นนะคะป้องกันลังแตก ใส่พัดลมน่ะ ใส่ดีบอ
แล้วค่ะ
มันต้องชาร์จเด้
ชาร์จเบิดขึ้นค่ะ
ชาร์จจนว่าไฟมันเป็นสีเขียวมันเต็ม
ชาร์จไว้เบิดขึ้นค่ะ ขอบคุณปอใสนะคะ ขอบคุณปอใส
พอใส่ผู้ประสานงานนะคะได้พัดลมให้เจนุ้ยได้พัดนะคะ
เจ๊นุ้ยยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่แต่เจ๊แหลมใช้ทั้งวันเลยเมื่อวาน
มันวะ บอถ้าถือว่าเปิดเกียร์หนึ่งมันอยู่ได้โดนโดนนี่หลี
เจ๊แหลมเปิดนอนกลางวันเลยเมื่อวานเจ๊แหลมได้โอกาส
เลิศ บ่ซื้อเครื่องใหญ่คือเขาน่ะเห็นบ่น่ะ
ฮะ
อยู่ได้8 ชั่วโมงเลยเดะน่ะ 1,200 ชาร์จแบตคือกันน่ะ
ก็ส่ำพัดลมใหญ่เราเนาะ
อดเอาเนาะมันจักหน่อยมันก็เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแล้วล่ะ
แม่นแม่นพอแก้ขัดไป
พอแก้ขัดไปมื้อมื้อบ่ต้องเอาเครื่องใหญ่ดอกครับพี่น้อง
เอาตั้งไว้หันละ
พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะกลับไปหาอาบน้ำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการ support ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ที่แบบขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับขอบคุณทุกคนที่รักและก็เมตตานะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับอัปเดตอาการน้อง ต้นน้ำน้องฟิล์ม น้องมานะเพราะว่าปลาลูกคอกก็บ่สบายเนาะก็สิบอกน้องว่าพักผ่อนหลายๆแหน่อย่าไปเลาะไปหยังหลายบอกน้องพักผ่อน เยอะๆเพราะว่าเราทำงานตอนกลางคืนเราทำงานสายนี้ต้องพักผ่อน การพักผ่อนมาอันดับหนึ่งค่ะแล้วก็เพราะเรื่องสุขภาพก็มา เรื่องสุขภาพเราต้อง แข็งแรงนะคะพร้อมสู้กับงานโอเคค่ะไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับบ๊ายบาย